น้ำใจยังไม่คัดไส้นะครับกำลังใจจากชาวสู้ชาวใต้นะครับสู้น้ำท่วมครับเราไปฟังเสียงธกิจลาวครับน้องยอม
ค่ะ
ครับในนามของ ประชาชนคนเชียงใหม่และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้พี่น้อง คนอำเภอหาดใหญ่และชาว ภาคใต้นะครับขอให้ผ่านวิกฤตต่างๆนะครับก็ขอให้ผ่านโดยเร็วแล้วก็ขอให้ ทุกภาคส่วนนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันแล้วก็เยียวยาแล้วก็ให้กลับคืนสู่ฐานะ ที่เดิมให้เร็วที่สุดนะครับ
ก็ขอให้ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติโดยเร็วค่ะแล้วก็ขอความช่วยเหลือจาก ทุกภาคส่วนค่ะให้ช่วยช่วยช่วยกันแบบว่า ทำให้กลับมาเป็นปกติ โดยเร็วค่ะ
ก็เอาจริงๆหนูก็ดูข่าวตลอดค่ะแล้วก็ รู้สึกเหมือนว่าเศร้าใจเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนว่าอุทกภัยที่รุนแรงมากๆค่ะก็แล้วก็เหมือนอยากส่งกำลังใจให้ชาวใต้ค่ะให้แบบว่าทุกคนแบบปลอดภัยค่ะ